สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ map หนีผู้ชายหล่อ obby นะทุกคน โอ้โห เป็นยังไงเนี่ยเกมนี้ หน้าตาแปลกๆ นี่คือผู้ชาย oh my god ละตุย
พี่มาเร็วๆหนูรอด
อันนี้คือผู้ชายหล่อนะพี่ดีเราอย่าไปใกล้ เราต้องหนีให้ได้
มันมีพี่ดีครับ มันมีเออมันมีกระรอกด้วยครับ
รีบวิ่งพี่ดี
ไหนผู้ชายหล่อ
เมื่อกี้ไงที่เป็นรูปหน้านั่นแหละ มาข้างในไปกันเลย
นี่พี่ดี กระรอก
เอากระลอกไปเลยพี่ดี
ไม่ต้องอะไรมาตรงก่อน
กระลอกไม่มีอะไร จุดตรวจ checkpoint ก่อนสิจ้า
Checkpoint นี่วิง
พี่นาย
ไม่ได้ยินเสียงเลยจ้า
พี่นาย
เฮลเฮ้ย มีคนบอกว่าเฮล
โอ้ยระวังนะพี่ดี
ฮึบอือหืออุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ย
อื้อหือโอ้โห โอ้ย
มันต้องเป็นอย่างนี้
ไม่ไม่
เราต้องหนีผู้ชายหล่อเขาบอกให้เราไปทางนู้น
อ้าวหนูต้องเริ่มใหม่ครับ ไม่
นั่นเห
ไม่ใช่
ยอม
รอผู้ชายหล่อ
ใช่ครับ นี่แหละผู้ชายหล่อ
ไม่ยอมพี่นายเลยอ่ะ
หนูว่าหน้าตามันแปลกๆนะ
ลอง ไหนลองไปหาดูซิพี่ดี
ไม่ได้ ไปหาก็จะตุยจ้า เราต้องไปตามลูกศรที่เขาบอกก่อน
ไม่ยอมพี่นายเลย
นี่ไงเมื่อกี้ก็ผู้ชายหล่อ จุดตรวจ
Easy
อีจี้
พี่ดีบอกว่า easy มากเลยทุกคนจุยโอ้โห โอ้โห โอ้โห เก่งจุงบุย เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะป้า เฮ้ยเราลงไปในนี้เหรอ
เพื่อนของฉันลงไปในรูนี้
เพื่อของคุ
ไม่เคยเห็นพวกเขาอีกยี่สิบปี อ้าวแล้วเราต้องลงหรือเปล่าเนี่ย
กูตายแล้วแล้วเราจะรอดไหมเนี่ย เราต้องลงสิ
เอ้ย แล้วเขาจะเห็นเราอีกยี่สิบปีไหมเนี่ย ไปพี่ดีลุยเลยอย่าได้กลัว เอาแล้วพี่นายไปไหนทำไมไม่เห็นพี่นาย เฮ้ย
หนูอยู่เขาวงกต
อันนี้มันเป็น
เอ้าเอาน้องนายหลงทาง
บ่อน้ำ
อ่ะใช่ใช่ไปทางนั้นนะพี่ดีไอยพี่นาย
จุย checkpoint ก่อนนะพี่ดี
เออ
ดีเอ้า
เอาไหมเอาไหม
อะไร
แล้วไปยังไงอะครับ
ไม่ถึง
คือ
คือนี่คืออะไรคืออะไร
แต่ทำไมไม่
ฮะ
มันจะมี
คิดมัน
เราต้องไปตรงนู้น
มันจะมีอันมันอยู่ต่ำๆเออนั่นแหละลองดู
คืออะไร
นุ้ยนะ
หันหน้าไปตรงนั้น ไปเลยพี่ดีวิ่ง เอาทางไหนทางนี้
ผู้ชาย
อุ้ย
เอ้ยแล้วก็ตุ้ยสิใครจะไปวิ่งทัน อ๋ออย่าขยับ
คนอย่างนั้นน่ะ
เอ้ย นี่มันโกโกวาคิมิซึมิดานี่นะ จะรอดไหมพี่ดี โอ้เอ้ย พี่ดีเก่งมากเลยพี่ดีรอดแล้วทุกคน พี่ดีมีด่านโกโกวาด้วยนะป๊าป๊าน้องนายนี่ไปไม่ได้ เอาไปได้อยู่ เฮ้ยระวัง
ให้โดนยิงผู้ตายอยู่
เฮ้ย เอ้ยว่าเจียวว่าจุยเอ้ย
ลูกกระตานะเกลีย
ลูกตาเหรอ
อืม
โอเค
checkpoint ก่อนนะ โอเค เฮ้ย โอ้โห ผู้ชายหล่อเต็มไปหมดเลยอ่ะ เราจะไปทางไหนอ่ะ
ยังไงตามน้องนายไป
เหรอเอาไป
ใช่ไหม
ถูกทางไหมน้องนาย น้องนายทางนี้ไหม
มันเป็นเหมือนเขาวงกตใช่ไหม
เฮ้ยเขาไล่น้องนายไปแล้วอะรอดไหมอะ
ยังรอดอยู่ครับ
เฮ้ยตามน้องนายไปเลย
โอ้เขาจะไล่ดีต้องรีบหนี
เย้ผ่านแล้ว
นี่
โอ้โหเก่งมากเลยพี่นาย แต่ตอนนี้พี่ดีก็งงๆอยู่ไม่รู้จะไปทางไหน
มันจะไล่หน
เฮ้ยไปูได้อยู่ไปได้อยู่
อย่าไปใกล้เขา ชิปอ๋อเร็วๆกัน
อ้า ว
checkpoint ก่อน checkpoint ก่อน
อุ้ยข้างล่างก็มีผู้ชายหล่อ
มันน่าเกลียด
อันนี้หัว ค่อยๆไป ค่อยๆไป ค่อยไป ค่อยไป
เอ้าพี่นายทำไมไปได้
มันต้องกระโดด
อ๋อ มันไปได้อยู
โอ้โอ้สุดยอ่ดมาก ไปแล้ว
บอกแล้วเวลาไม่ตั้งใจมันผ่านนะ
checkpoint ก่อน
เราเวลาเราตั้งใจเกินไปเราจะเกรง
นี่ไง
เช็คหรือยังไม่มีเสียง โอ้ระวัง
อุ้ยเข้าไปในปากคนนั้นหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่
เอ้ย
ไปไป
อ่า
อ่
ไป
ถูกต้อง
า
ไปตอบได้เลยตาไปตอบ
อะไรไปพร้อมกันเลย
checkpoint ก่อนนะ โอ้โห ระวังซุงต้นไม้ ซุงต้นไม้
อู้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 โอ้โอ้โอ้วิ่งยาว
โอ้ โอ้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 โห
โอ้โห
โอ้โอ้โห
และตัวหัวยาง
อันนี้คือ
หัวยาง
โอ้โหวิ่งวิ่งวิ่งเร็ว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 
โอ้โห โอ้โอ้เฮ้ย ระวัง
อืมมีแต่คนรูปหล่อ
โอ้ยกลัวกลัวเฮ้ยเขาจะออกมาตอนไหนเราจะรู้เหรอ
เอาตรงทำไม่ออก
เอ้าทำไมเดินได้ชิวขนาดนั้น
อืมตดใจ
ทำไม
checkpoint
ทำไมชิวจังเลยอะ
เฮ้ย ตรงนี้น่ากลัวมากเลยอะ เฮ้ย ไปทางไหน
โอ้โหอุ้ยดูดู
อ้าย เราต้องไปช่องใหม่ปะ หรือช่องนี้วิ่งตรงเลยได้ไหมพี่ดี
หนูกลัว
ไม่ต้องกลัว ยัง จะผ่านแล้วจะผ่านแล้ว เข้าตรงนี้ไหม
ดีดี
โอ้ย checkpoint โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เอ้ยนี่ไงเห็นแสงสว่างแล้ว checkpoint เลย เราต้องไป checkpoint ข้างหน้าเขา
อืม ไปเลย
หนูกลัว
หน้าตาเขาไม่ได้น่ากลัวเลยนะ
ไม่ได้กลัวอะไร
หน้าตลกมากเลยอะ
ใช่ครับ
เช็คเข้าปากเขาไปเฮ้ย stage สามเฮ้ย ใครมากับเรา
เฮ้ยมีคนมา
นี่เขา
สเตจสาม
ไฟฉายเขาบอก
ต้องด้วยสาม
หากุญแจ ตอนนี้เขาให้หากุญแจจ้า
เอาไฟฉายไฟฉาย
เฮ้ยแล้วไงกุญแจ
ไหน
อยู่หน้าปากอยู่ปากเขาอะเมื่อกี้อะ
เออ
ใช่กุญแจเปล่า เห็นไหมดีดีเปิดไฟฉายก่อนสิ
เราเราต้องเปิดไฟฉายด้วยสิ
เฮ้ยเอาย่าหรือเปล่า
อย่า
อ๋อ น้องนายนี่
เจอแล้ว
เอ้ย ยิบยิบโอ้โหน้องนายเก่งมากเลย ดีหยิบหรือยัง แล้วกุญแจไปเปิดไหนอ้ายผีผี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใจเย็นนะผี เฮ้ยทำไมไม่มีใครเปิดไฟฉาย
มองเห็นแล้วทำไมไม่มีใครเปิดไฟฉาย
อ๋อเขากลัวไม่ให้เห็นเหรอ แล้วมันจะไม่วิ่งชนผีเหรอ
เฮ้ย
หนูกลัวอย่าทำ
มันไม่ใช่ผีคือเขาเป็นผู้ชายหล่อ นี่ไง เฮ้ย stage สี่แล้วเหรอ
ครับง่ายมาก
โอเค
เข้าไปเลย
นี่ เออเออ
มีสิบ stage
เวทีที่สี่แล้ว
พี่นายไปแล้ว พี่นายไม่รอน้องนายไม่รอพี่เลย
น้องงานมันถือไฟฉายได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย มีเก้าอี้
ไปทางไหนต่อ
โอ้ยขาชาขาชา
เดินไปไม่ได้เหรอไปที่
นี่ไงมีลูกศรบอกอยู่
โอ้ย ขา
อ่ะเราต้องไปตามลูกศรนะทุกคน
อืม
นี่ไงเมื่อกี้เห็นหน้าเขาแปะคนแปะ
ก็ใจได้เลย
เฮ้ย
เออใช่เรา
เฮ้ยเราจะผ่านแล้วพี่ดี เขาบอกให้เรากระโดด กระจึ๊บ
โอ้ไปทางนี้ โอ้โห
โอ้โห
พี่ฉลาดอะ
ไปแล้วนะ ไม่รอแล้วนะจ๊ะ
ว้าว
ได้เลยครับคุณพ่อเมย์
ไปทางไหนอะ เฮ้ย
ตายเฟอร์เรตตาย
อัพเดี๋ยวนะ
ไม่จะเป็น
What have you done?
คุณทำอะไร
You've somehow glitched us out of our
คุณทำให้เรา
ต้องหัวบ้าน
simulated
หลุด
คุณพ่อเมย์นะ
reality.
ไป
Please, for the love of God, get us out now!
ไม่ออก
เอาพวกเราออกไปเดี๋ยวนี้
เขาบอกให้เราออกไปเดี๋ยวนี้ เขาบอกให้เราออกไปใช่ไหม
เขาบอกให้เราออกไปหรือเอาพวกเราออกไปเขาจะเล่นเกมแบบรอจังหวะเขาจะไม่ค่อย
แล้วก็ไปมาอีกโอนะไปมาโออู
มั่ว
อันนี้มั่วนะจ๊ะ
เอาไป
ได้แล้วไป เฮ้ย อันนี้น่ากอะยากมาก เฮ้ยตรงไหนได้เฉยอะ
ได้อยู่ครับนิดนึงอ๋อเลยหนูผ่านให้ดูครับ
โอ้โหกระโดดไกล
ไม่ต้องแล้วจ้ะพี่ผ่านแล้วจ้ะ
อืม
กำลังตามตูดกันอยู่นะคะ
พูด พูดพูด พูดปอดพูดพูดปอด
น้องนายมานะน้องนายตามพี่มาเลยน้องนาย
พูดพูด พูดพูด
เดี๋ยวพี่จะพาผ่าน
พูดพูด พูดพูดพูด
อะจืย
โย
ปาก
จุดตรวจตรวจอะไร
ปากพูด ปาดปาก
ตอนนี้เราขึ้นสะพานเหล็กขึ้นมาแล้วโอ้โห
หรือว่าเราอือหรือเปล่า
เฮ้ย เรา checkpoint ยัง โอ้โห นี่เป็นบันไดสายรุ้งนะทุกคน
โอ้
ดีระวัง
ของนายเขาจะรอจังหวะอย่างเดียว ถ้าเขาเห็นเขาจะรอเลย
เขาเอาความชัวร์
ใช่
หนูดีเดี๋ยวเอาความ
ว้าย
อะไร พี่ดาวอยู่ใต้เต็มไป
เนาะ เออน้องน้องหลบน้องหลบนะเมื่อกี้เนาะ
เอ้ยเอ้ยเจอ เจออ้ายอึกวางพี่นาย
อ๋อ เกม
เฮ้ย พี่นายผ่านเฉยเลย
มันคืออะไร
อึกวาง
คือ
โอ้จริงด้วยครับทำทำไมไอ้ตัวเป็นแบบนั้น
เอ้า อ๋อ มันจะมาใหม่
อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ไม่เข้าใจ
ก็คือพอพอพอหนูดีเดินผ่านไปมันก็จะหายไปเพราะว่าวิ่งห้ามหยุด
อืม
บันไดมันก็จะหายไป
เฮ้ย คือ อะไร
Good job, my friend.
เก่งมากเพื่อน
เก่งมากเพื่อนขอบคุณฉันเชื่อ
I believe you're finally ready.
ว่าคุณพร้อมพร้อมไปไหน
See this man?
อือฮึ
This man has been terrorizing people for years.
ตาคนนี้ เนี่ย จะให้ ไป
With his extremely aggressive tongue.
ลิ้นที่ก้าวร้าวมากของเขา
And the only way to reach your freedom
และวิธีเดียวที่จะเข้าถึงอิสรภาพของคุณ คือ การเอาชนะเขา
is to defeat
เอ้ย มันคืออะไรเขาต้องเอาลิ้นออกมาแน่
แสดงว่าบอสบอสคน นี้ต้องเป็นบอสแน่
Stand is no joke, my
เลย
ใช่
friend.
เอาสิ
Please
อันนี้คือด่านสุดท้ายของพวกเรา
ระวังตัวให้ดีเขาบอกว่า
ชิลดีบอกไปเลยว่าเราชิลจ้ะจริง
พอดัด
ไปเลย
ไปเลย
อ่าบ๊ายบาย
หาบอสแล้ว
นาที่
คุณทำได้
ที่ โอ้ชุบบอดครับ
ลูกตาเนี่ยเหรอบอส
มาเลย
สู้ง่ายมาก
สู้ด้วยกันก็จริงอยู่แต่ว่ามันจะเป็นพลังบอสใครบอสมัน
ก็จะจับเยี่ยเยี่ยตอนยาวตามมาเป็นเยี่ย
เฮ้ย เออพลังบอสหายใช่ใช่พลังบอสหายไป
เยี่ยตอนยาวตามเยี่ยตอนยาวครับ
ครับ
โอเคครับ
มันเป็นเยี่ยตอนยาว
แสดงว่าพลังบอสมันค้างไว้ตั้งแต่เมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่
เอ้า
ครับ
ใช่
บอลมันยังไม่ได้จบ
ไม่อันนี้มันมา
มันไม่ตายหรอก
ให้มันตายแล้วมันมาอันนี้
ที่มันไม่ได้เยอะใหม่ มันไม่มีเจเล่คุม
โอ้ยมาอีกแล้วดีลบลบดีลบ
แต่เราว่ามันไม่มีตามจบ
โอ้โห โดนมันเต็มเต็มเลยจ้าเมื่อกี้ เฮ้ยทำไมเพื่อนมากระชุมกระชวยจังเลย
โอ้โห มันไม่มีตามจบเลยพี่ไอ
โอ้โห
ไม่รู้ใครเป็นใครนะตอนนี้ทุกคน
พี่สเตทหกไงครับ
ลูกตาลงมาเยอะมาก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปทุกคนช่วยกันจัดการตึ๊
นั่นเนี่ยจะเป็นรอบสุดท้ายเพราะมีหัวใจทั้งหมดสี่อัน
ทำไมไปเอาอันเดียวกัน
ฮึบ ฮึบช่วยกันช่วยกัน
อะไร อ่ะ
เอาตายแล้ว
เฮ้ยบอสตายแล้ว
โอ้ my god วิ่งไปเลยพี่ดี
ชีวิตข้างในที่สุด
อืม
ตอนนี้บอสตายแล้วนะทุกคน
แล้ว
แล้วยังไงต่อ ไปเลยจ้า เจ๊กปอย คืออะไร คุณทำได้เอ
ฮะ
โอ้โห ทุกคน เกมนี้สนุกมากเลย
หนีรูปหล่อโอบี้อะไรประมาณนี้แหละ
อ่านี่ผู้ชายหล่อโอบี้นะทุกคนสนุกมาก
เออหนีผู้ชายหล่อ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็มาเล่นได้นะ เป็นยังไงพี่ดี ตื่นเต้นไหม
น่ากลัว น่ากลัวน่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ
พี่ดีบอกว่าน่ากลัวแล้วตื่นเต้นมากเลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม NuDee Gamer TV ด้วยนะคะ คลิปนี้เราไปแล้วนะ
บ๊ายบา
บุยบุยบ๊ายบาย
ย